เมื่อเวลา 17 นาฬิกาวันที่ 7 มกราคม พันตำรวจโทสุชาติ ดุษฎี สารวัตรป้องกันปราบปรามสภ.บางละมุง ได้รับแจ้งจากชาวบ้านและเจ้าหน้าที่ฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตำบลบางละมุง ว่าสามารถควบคุมตัวผู้ต้องสงสัย พยายามจะก่อเหตุขโมยทรัพย์สินภายในอาคารร้าง บ้านโรงโป๊ะ ริมถนนสายสุขุมวิทฝั่งขาเข้าพัทยา หมู่ 3 ตำบลบางละมุง อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรีหลังรับแจ้งจึงรีบนำกำลังสายตรวจรุดไปทำการตรวจสอบ เมื่อไปถึงที่เกิดเหตุ พบว่าบริเวณดังกล่าวเป็นอาคารร้าง โดยอดีตเคยเปิดเป็นบริษัทจำหน่ายวัสดุก่อสร้าง และโรงโม่ปูน ในเบื้องต้นชาวบ้านและเจ้าหน้าที่ได้ควบคุมตัวชายไทย2คน ทราบชื่อต่อมาคือนายปิ่นแก้วอายุ 38 ปี และนายปิ่นทองอายุ 41 ปี พร้อมกับของกลางเป็นค้อนปอนและเลื่อยตัดเหล็กพร้อมกับเศษเหล็กที่ถูกตัดแล้วนำมากองรวมกันไว้จำนวนหลายท่อน นอกจากนี้ยังพบว่าบริเวณประตูรั้วเหล็กและกำแพงปูนด้านหน้าถูกทุบจนได้รับความเสียหาย ด้านนายธีรวุฒิผาสุกอายุ 46 ปี ชาวบ้านในละแวกดังกล่าวเปิดเผยว่าช่วง 2 วันที่ผ่านมาได้ยินเสียงคนทุบเหล็กและทุบกำแพงเสียงดังสนั่นไปทั่วบริเวณ จึงพยายามสังเกตมองก็เห็นหนึ่งในผู้ก่อเหตุโยกประตูเหล็กและใช้ค้อนทุบกำแพงจนได้รับความเสียหาย ตอนนั้นตนเองมั่นใจว่าไม่ใช่คนงานที่เฝ้าตึกแน่ๆ จึงตัดสินใจประสานไปยังเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลบางละมุงให้มาตรวจสอบ ซึ่งปรากฏว่าพบ2คนร้ายรายนี้กำลังก่อเหตุขโมยตัดเหล็ก เมื่อสอบถามก็ยอมรับว่าต้องการนำเศษเหล็กไปขาย เบื้องต้นพันตำรวจโทสุชาติดุษฎีสารวัตรป้องกันปราบปรามสภ.บางละมุงได้ประสานไปยังเจ้าของสถานที่ดังกล่าว โดยเจ้าของได้มีการมอบหมายให้ตัวแทนเข้าแจ้งความและดำเนินคดีกับ2คนร้าย ซึ่งจากแนวทางการสอบสวนทั้งคู่ก็ให้การยอมรับว่าได้แอบลักลอบเข้ามาในอาคารร้างดังกล่าว เพื่อตัดเหล็กและจะนำไปขายหาเงินใช้ในชีวิตประจำวัน เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงดำเนินการแจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันลักทรัพย์และเข้าทางช่องทางซึ่งได้ทำขึ้นโดยไม่ได้จำนงให้เป็นทางคนเข้าหรือเข้าช่องทางซึ่งผู้เป็นใจเปิดไว้ให้และส่งไปพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
อะไรเนี่ย นี่ด้วยใช่ไหม ได้อุปกรณ์หมดแล้วพี่งัดแล้ว
ตัดออกมาแล้วตัดออก
โอเค งัดมาจากไหนตรงไหนนี่ใช่ไหมท่อนี้ใช่ไหม ตรงไหนก็ชี้ดิออกดิ ก็ผมถามที่มาเนี่ยมาจากตรงไหน ไหนอ่ะข้างหลังไหน มันเป็นเหล็กเลยนะ
การ แล้วรถอ่ะก็ซ่อมรถอยู่นู่นแล้วก็ เรียกเจ้าหน้าที่นี้ มา
ยินเสียงว่ามันทุบเหล็กมา2 วันแล้ว
อ๋ออยู่
อ๋ออยู่ฝั่งนู้น
ใช่ อยู่ฝั่งตรงข้ามใช่ครับ
อ๋อ ได้ยินเสียงทุบเหล็ก
ใช่ครับ
มา2 วันแล้ว
ใช่แล้วเห็นกำลังงัดอยู่ผมว่ามัน
อ๋อ
ไม่ใช่คนงานในนี้ครับ
อ๋อ
เพราะเป็นขโมยเพราะวันมันมีมอเตอร์ไซค์มาจอดถามว่ามาทำอะไรกัน
ก็ อ๋อ
คงจะบอกว่าเป็นคนงานอยู่ในนี้ครับ
อ๋อ
ไม่ใช่ วันนี้เห็นทุบผมก็เลยแจ้งป้องกันเข้ามาดู
อ๋อวันนี้เห็นทุบเลย
เห็นทุบเลยครับนางทุบเลย
ก็เลยแจ้ง
ใช่ครับ
เราคิดว่าไม่ใช่คนงานที่นี่แน่
ไม่ใช่ครับถ้าคนงานจริงๆอ่ะเขาต้องเอาเครื่องมืออะไรมาตัดแล้วนะครับมีพวก
ปกติอันนี้เป็นอะไรอ่ะ
เป็นโรงปูนเก่าครับปูนนกอินทรีเก่า
อ๋อกระปูนเก่า
ใช่
ปิดไปนานยัง
โอ้โห30 กว่าปีแล้ว
30 ปีแล้ว
ใช่ครับ